ไม่ใช่เราไปทำสีนะ อันนี้คือสีแดงมาจากโรงงานเลยสีแดงสีนี้เลยครับ มันเป็นล้อที่เบามากนะ คือรถเราแรงไงเราก็ต้องเลือกล้อที่เบาเพื่อที่ว่าลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุด200,000กว่า300,000น่าจะหมด
เฉพาะเบรกอะพี่
ใช่ใช่ใช่บ้าง
แต่ก็คือ 1.4 ล้านกำตังมาได้สเปคนี้เลย
ใช่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็วันนี้นะทุกคนเราแบบว่าจะมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นพิกัดของทางบ้าน EP 2คือแบบว่าแต่วันนี้เราจะไม่ใช่แบบว่า2ล้อนะทุกคนแต่จะเป็นนี่ครับ4ล้อนะฮะนี่เป็นไงคันนี้ที่อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับขอแบบว่ามารีวิว4ล้อบ้างอาจจะแบบไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่ก็แบบอยากเป็นมุมมองใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูนะครับนอกจาก2ล้อก็เลยแบบว่าเอา4ล้อมาให้ดูบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาโชว์สเต็ปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า รถคันนี้เขามีดียังไงคือเข้าตากรรมการหนึ่งคันไม่งั้นไม่จับมารีวิวให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับนี่แต่ก่อนจะบอกว่าขอแบบขายของนิดนึงคือทุกคนเห็นแว่นผมหรือเปล่านี่โดนแดดแล้วเปลี่ยนสีครับ คือแบบว่าไปเปลี่ยนเลนส์มาครับทุกคนก็แบบว่าเป็นเลนส์ Transition Gen 8 ของ Essilor นะครับผมก็เลือกสีได้เจ้าสีเขียวสีน้ำตาลสีชาสีเทามีหมดเลยนะทุกคนก็เข้าไปที่เพจนี้ได้เลย Mac Optical นะทุกคนฝากด้วยตัดเลนส์แว่นตากรอบแว่นแฟชั่นอะไรเงี้ยมีหมดนะครับเข้าไปสอบถามได้หรือ TikTok ตามนี้นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู insert ก่อนว่ารถคันนี้เป็นยังไงไปดูกัน โอเคครับทุกคนก็หลังจากดู insert ไปแล้วนะครับเป็นไงฮะรถคันนี้นะครับอย่างสวยงามนะครับนี่ก็เป็นพี่เจ้าของรถนี่เองสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโอ๊ตครับผม
อ่าฮะชื่อโอ๊ตนะครับพี่โอ๊ตทำอะไรอยู่ตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็
ทำเกี่ยวกับอะไร
ธุรกิจก็ขายมอไซค์บิ๊กไบค์มือสองครับเฮ้ยไม่ใช่
ขายยา <laughs> อ๋อทำเกี่ยวกับ
ขายมอไซค์สองล้อ
ก็คือแบบว่าพี่โอ๊ตเนี่ยขายบิ๊กไบค์มือสองใช่ไหมแต่มีรถสวยๆอย่างนี้ด้วยพี่
ใช่ครับผม
ฮะ
ก็ ใจเราชอบความแรงไง
ชอบความแรงคืออะไรก็ได้ไม่เกี่ยงว่าจะ2ล้อหรือ4ล้อ
ใช่ทางบกทางน้ำได้หมด
ทางบกเอ้ยทางน้ำก็มี
ทางน้ำก็มี
ขี่เจ็ตสกีด้วย
ใช่
แล้วแบบโกคาร์ทก็มี
มี
หมดคือทุกกีฬา
ได้หมดเรื่องความแรงไว้ใจกันได้
จัดไปขายบิ๊กไบค์มือสองชื่อเพจว่าอะไรพี่
โอ๊ตไบค์ครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนี่ติดตามได้เลยนี่ตามข้างล่างนี่เลยครับโอ๊ตไบค์
พี่รู้ได้ไงว่าผมจะขึ้นให้
เฮ้ยเราก็เดาเอา
<laughs> โอเค
<laughs> ดูคนอื่นเข้ามา
เดี๋ยวเราต้องเท้าความนิดนึงว่าผมกับพี่นะครับรู้จักกันแบบว่ามาประมาณตั้งแต่หลายปีละประมาณ6ปี7ปีละตั้งแต่ปี
ใช่
2014 เราขับบิ๊กไบค์ด้วยกัน
ใช่ ใช่สมัย
แล้วก็ต้องเล่าก่อนนะทุกคนก็คือพี่คนนี้นะครับเป็นคนที่เปิดโอกาสที่แบบว่าทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงการแบบขายรถมือสองบิ๊กไบค์มือสองนะครับก็คือพี่โอ๊ตคนนี้นี่เองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้เข้าเรื่องดีกว่าพี่เรามารีวิวรถของพี่กันว่ารถคันนี้มันเป็นอะไรยังไงแบบว่าเฮ้ยหล่อจังวะสีแดงด้วยตรงรุ่นเลยแบบคือตรงรุ่นผมอะอยากได้มากเลยอะพี่
ได้ครับ สีแดงโรงงานนะคันนี้
จริงมากเป็นแดงโรงงานคือ
ใช่ไม่ใช่เราไปทำสีนะอันนี้คือสีแดงมาจากโรงงานเลยสีแดงสีนี้เลยครับ
อ้าวเหรอแล้วรถคันนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่บอกท่านผู้ชมนิดนึง
Scirocco นะครับผมเป็น Scirocco ธรรมดานะแต่ผมไปแต่งเป็น Scirocco R คือพวกชุดกันชนอะไรรอบนอกเงี้ยครับเป็นตัว R
อ๋อคือกันชนของเดิมของ Scirocco เนี่ยมันจะมีทั้งตัว R และไม่ R
ตัวธรรมดา
อ่า
กับตัว R ใช่ครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะทีนี้ก็พี่ไปเปลี่ยนเป็น R มาแล้ว
ใช่นี่
อันนี้คือเป็นกันชน R
กันชน R แล้วก็ในตัวชุด
อ่าฮะ
R ก็จะมี
ของไม่ R กับ
กันชน
R เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้างพี่
มันจะเหมือนว่า R มันจะเหมือนมีสรีระที่แบบว่าเฟี้ยวฟ้าวกว่าหน่อยมันจะเหมือนมี skirt ในตัวแต่ R มันจะดูเรียบๆบ้านๆนี่ตรงนี้ไม่เกี่ยว
สเกิร์ตที่หมายถึงว่ามีในตัวคือไอ้ปูด
Kevlar นะแค่ตรงนี้
อ่า Kevlar คือใส่เพิ่ม
Kevlar คือเรา add on ขึ้นไปเพิ่ม
อ่าฮะก็คือเหมือนแบบว่า
ใช่
แล้วช่วงบนมันต่างกันไหม
ช่วงบนเหมือนกันหมดแล้วก็นี่ช่วงช่องอากาศตรงเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะมีสามารถดักลมได้เยอะขึ้นช่วงนี้ ก็จะรับลมของเดิมมันจะเป็นแบบอันเล็กๆใช่อันนี้เราก็ได้แบบ
อ๋อ อ่าฮะ แบบมันจะดูเหมือนรถบ้านปะของเดิมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันจะดูสปอร์ตเฟี้ยวฟ้าวขึ้นมาหน่อย
อ่าฮะ
โลโก้นี่เราเป็นโลโก้ดำ
อ๋ออันนี้ไม่ได้พ่นสี
ไม่ได้พ่นสีเบิ
อันนี้
กมา
คือเป็นของดำตรงรุ่นที่แบบมาจากอู่
ใช่ ใช่ครับผม
คือของเดิมเป็นโครเมียม
ใช่แล้วก็นี่เห็นไหมสัญลักษณ์อันนี้เราก็เปลี่ยนมันมาพร้อมกับกันชนหน้าเป็นชุดเดียวกัน
ใช่ไหม อ๋อก็คือมันจะมี Scirocco ที่เป็นตัว R R แล้วก็ไม่ R
ใช่ตัว R คือ standard อะแรงม้าจะสูงกว่าตัวธรรมดา
อ่าฮะ ตัวเดี๋ยวนะตัว standard สูงกว่าหรือว่า
ไม่ใช่ตัว standard จะต่ำกว่าตัว R จะเยอะกว่าตัว standard มันอยู่ประมาณ210แรงม้าแต่ตัว R มันจะอยู่ 180
อ๋ออ่าฮะแต่ตัวนี้ไม่ใช่
ประมาณนี้ครับ
R
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ R แต่ใส่ลุค
คือเป็นตัวธรรมดาแต่
เป็น ลุค R เวอร์ชัน
ใช่ใช่คือ part รอบนอกจะเป็น R สเกิร์ตก็เปลี่ยน
อ๋อก็คือเหมือนเป็น part รอบคัน
part รอบคันเลย
สเกิร์ตก็เปลี่ยนเป็นของ R
สเกิร์ตกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตหน้าเอ้ยกันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็สเกิร์ตข้างครับ
กันชนหลัง กันชนหลังก็คือเป็นของ R ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ diffuser นี่ก็จะไม่เหมือนเพราะเราเปลี่ยนทั้งชุด แล้วก็ถ้าเป็นตัวของเดิมๆจะเป็นท่อออกแค่หนึ่งแต่นี่ก็ออกสอง
อ๋ออันนี้ออกสอง
ใช่ครับผม
คือตัว standard มันไม่ออก
มันไม่ออกคู่ ออกแค่ฝั่งเดียว
แต่ถ้าเป็น R จะออกคู่
ออกคู่ใช่ครับ
อ่ะฮะเอาง่ายๆว่า part รอบคันก็จะเป็นตัวลุค R เวอร์ชัน
ใช่
อ่ะฮะแล้วตัว
นี่
สปอยเลอร์หลัง
สปอยเลอร์หลังเป็นของแต่งอีกเหมือนกันครับผมตัวนี้
เป็นคาร์บอนอ่ะฮะ
คาร์บอน Kevlar ครับเป็นของแต่ง
เป็นคาร์บอน Kevlar ก็คือเหมือนจะใส่แบบว่าตามลิ้นข้าง
ใช่
หรือว่าข้างหน้าก็จะมีลิ้น
มันจะมีลิ้นหน้าลิ้นข้าง แล้วก็มี diffuser หลัง แต่ว่าผมชอบข้างหลังแบบเรียบๆไง ผมก็เลยเอาแบบบ้านๆดูสุขุม
อ๋อสุขุมแล้วจริงๆสุขุมไหมครับพี่
<laughs> สุขุม
อ๋อโอเค
อันนี้ก็หางมันจะดูดุดันขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ดูใหญ่
อันนี้ก็โลโก้เบิกใหม่
ใช่ โลโก้เบิกมาเป็นสีดำ
อ่าฮะ แล้วล้ออ่ะพี่ช่วงล่างเป็นไงคันนี้ล้อมันดีกว่าล้อเดิมหรือเปล่ามันเป็นล้อเดิมหรือเปล่าอันเนี้ย
อันเนี้ย มันเป็นล้อที่เบามากนะ คือผมอ่ะ คือรถเราแรงไงเราก็ต้องเลือกล้อที่เบาเพื่อที่ว่าลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุด
อ่าฮะ ก็คือ
ใช่
ล้อเนี่ยเป็นล้อที่เบากว่าเดิม
เบากว่าล้อเดิมใช่
แล้วรถแรงขึ้นก็ต้องเบรกดีกว่าเดิม
เบรกดีกว่าเดิม
เบรกเป็นของอะไรครับพี่
เบรกเป็นของ Brembo นะครับผม
แบมโบ
หน้า6หลัง4
หน้าหกหลังสี่
ใช่
ถ้าเบรกชุดนี้เอาแบบว่าถ้าเบิกใหม่แบบว่าซื้อใหม่เท่าไหร่
ถ้าเบิกใหม่ผมว่าน่าจะมี200,000กว่า300,000นะแต่ผม
เฉพาะเบรกอะพี่
ใช่ใช่ใช่คือเบรกจาน ก็คือปั๊มกับจานนี่มาครบเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
อันนี้เป็นจานแบบตัวท็อปเขาเรียกว่า Head Bobbin
ใช่รถพี่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เราก็ ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ไง
อ่าฮะ
ช่างเขาบอกมาอย่างนี้
แล้วทีนี้เราพูดถึงช่วงล่างล้อเบรกไปหมดแล้วจานพูดไปหมดแล้วว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่ของเดิม มันเป็นของแต่งที่เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมด ใช่
ทีนี้เครื่องครับพี่ เครื่องตอนนี้เป็นไง
โชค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 
เอาโช้คก็ทำ
โชคก็ทำเปลี่ยนนี่มองเห็นไหม
โช้คมันมองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็นมันต้องเอาลิฟต์ไปยกขึ้นรถก่อน
เออ เออมัน
<laughs> มันเป็นโช้คของซักปรับสูงต่ำปรับแข็งอ่อนได้
<laughs> คือเป็น strut ปรับเกลียว
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือปรับแข็งอ่อน
จะเอาสูงจะเอาเตี้ยเท่าไหร่แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเตี้ยมากบางคนบอกรถยังสูงอยู่เลย
เพราะขนผู้หญิงเยอะไงก็เลยแบบว่า
ไม่ใช่มันขับยากลิ้นหน้าเปลี่ยนไปหลายอันแล้ว
อ๋อ ลิ้นหน้าแตกใช่ไหม
ใช่มันเตี้ยมากมันขับลำบากไง
อ่า แล้วต่อมาครับพี่แล้วโช้คช่วงล่างนี่คือประมาณนี้ล้อจาน
ใช่ล้อจาน
โช้คก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องเครื่องพี่
ใช่ครับ คันนี้เหรอ
ใช่ลองเปิดฝากระโปรงให้ทุกคนดูเลยดีกว่าโอเคทุกคนก็เดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องเครื่องที่แบบทำไมพี่ไม่ล้างห้องเครื่องเลยอะครับพี่
โอเค รถเรารถใช้งานทุกวันครับผม
อ๋ออันนี้คือใช้งานทุกวันได้ด้วยไม่มีพัง
ใช้งานทุกวันได้ Daily Use ครับคันนี้บอกเลย
ไม่พัง
Daily Use
เคยแบบว่าขับปุ๊บมีปัญหาไหม
คือ ไม่เคยกินข้าวลิงขึ้นรถสไลด์อะไรอย่างงี้ไม่มีครับ
<laughs> อ๋อ
รถผมนี่ดูแลอย่างดี
ไม่เคยใช้บริการรถสไลด์
ไม่เคยครับ
อ๋อแต่มีติดไว้บ้างก็ดี <laughs> โอเคพี่ทำอะไรมาบ้าง
อย่าเลย คันนี้ใช่ไหม
อ่า
หนึ่งหลักๆเห็นเลยนี่กรองอากาศครับเป็นของ ECS Tuning
อ่า
อันนี้ผมสั่งมาเองเลย
สั่งมาเอง
ใช่
อ่าฮะ
เบิกเปลี่ยน
ฝานี่มันเป็นฝาแบบนี้อยู่แล้วปะ
ฝานี้ไปเปลี่ยนใหม่ครับเป็นคาร์บอน Kevlar จริงๆมันจะเป็นแบบเนื้อพลาสติกธรรมดาใช่นี้เป็นคาร์บอน
อ๋อนี่คาร์บอน
Kevlar
อ่าฮะ อ๋อจะคือของเดิมเป็นพลาสติกแบบดำ
พลาสติกคือพลาสติกธรรมดาเนี่ยครับ
ๆอ่า
ใช่ครับผม
แล้วไงต่อพี่
แล้วนี้เราก็เลยแบบว่าอยากสวยไงเพราะเรามีลิ้นหน้า
อ่า
Kevlar ข้างๆ Kevlar แล้วก็จัดฝาไปด้วยมันจะได้เข้าธีมกัน
อ่า อ่า คุมโทน
ใช่ใช่ใช่
ต่อมานอกจากกองฝาเครื่องแล้วมีอะไรอีก
นี่เลยสายถัก
สายอะไรอ่ะทุกคนดูดิ
นี่
สายอะไรวะเนี่ยสายถักเอิญวะเนี่ย
นะ สายถักอย่างดีเลยเนี่ยอย่าง
มันคือสายอะไรพี่
เส้นใหญ่อันนี้คือมันเป็นระบบ oil ครับผม oil cooler ของเครื่องยนต์เราติดแยกขึ้นมาข้างหน้าตรงนี้
อ่า
นี่เห็นไหม
เป็นออยนี่มันช่วยอะไรครับถ้าสมมุติว่า
ช่วยระบายความร้อนครับผมคือรถเราแรงขึ้นการระบายความร้อนเราต้องดีขึ้นเรามีช่วงล่างที่ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อ่า
ระบายความร้อนก็ต้องได้เพราะถ้าระบายความร้อนไม่ได้อะความแรงมันก็จะแบบ
อ๋อ
ตกลง
คือสมมุติว่าพี่กำลังจะบอกว่ารถเราแรงมันแรงขึ้นกว่า standard
ใช่ระบบความระบายความร้อน
ระบบความร้อนร้อนมันจะยิ่งร้อนขึ้น
ใช่เราก็ต้องระบายให้ดีขึ้นใช่ครับผม
เราก็ต้องมีตัวช่วย อ๋อ อ่ะแล้วหม้อน้ำมันช่วยไม่ได้พี่
หม้อน้ำมันไม่เหมือนกันครับอันนี้คือเราเอาน้ำมันเครื่องอ่ะ วนออกมาให้รับลมตรงนี้เพื่อระบายความร้อน
อ่า อ๋อ
ใช่ซึ่งมันคนละอย่างกับตัวของหม้อน้ำอะครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับผม
คือมันแยกกัน
ใช่คือเหมือนว่าอากาศเข้ามาก็ต้องอินเตอร์ใช่ไหมส่วนเนี่ยน้ำมันเครื่องมันระบายความร้อนด้วย
อืม
standard ก็คือ oil ซึ่ง oil มันอยู่ข้างในมันไม่ได้รับลมเต็มที่เหมือนกับแบบเราติด oil แยกข้างหน้าครับ
อ๋อ
ถ้าเราติด oil แยกข้างหน้าเนี่ยมันจะสามารถที่ระบายความร้อนได้ดีขึ้นความคือจะสังเกตจากที่หน้าไมล์มันจะมีอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องอ่ะมันจะสามารถที่ลดได้เร็วขึ้น
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อลดช่วยลดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้เร็วขึ้น
ใช่ครับใช่ถ้าสมมติอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเราสูงอ่ะมันก็เสี่ยงต่อ เครื่องที่เราจะเสียหายเยอะ เวลาเราแช่ความเร็วสูง
อ๋อ แบบว่าเหยียบแช่แช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คันนี้ max speed เท่าไหร่ จูนมายัง
จูนมาเรียบร้อยแล้วครับ
คัน อีกคำถามหนึ่งพี่ไอ้ที่เขาบอกว่า stage 1 2 3 4คือถ้าเป็นแบบว่ารถผมเห็นคนก็จะเรียกแบบเอ้ยคันนี้กี่ม้าคันนี้กี่ม้ากี่แรงม้าแต่ทำไมบางคนก็เรียกเอ้ยคันนี้ stage อะไรวะ1 2 3 4มันคืออะไรพี่
อ๋อโอเคคันนี้จะเป็นรถ stage 3ครับ
stage 3
ใช่ stage 3 สำหรับคันนี้
แล้วหนึ่ง stage หนึ่ง stage หนึ่งคืออะไรครับพี่
คุณออกมาจากศูนย์เลย standard คุณก็จูนอย่างเดียว
อ่า
ปั้มเรียบร้อย
อ่า
ออกไปแรงกว่าเดิมนิดหน่อย
อ่า
พอรับได้
อ่า
พอรู้สึกพูดอย่างนี้ดีกว่า
พอรู้สึก
แต่เราคือทำทั้งทีอ่ะแต่ คนส่วนมากอ่ะเขาจะเริ่มที่ stage 2อ่ะนะ
คือ standard stage 2
ใช่ใช่ใช่ครับมันจะรู้สึกเห็นผลมากกว่า
ใช่ไหม อืม ก็เลยแบบว่า
ใส่ไฟ stage 2ทำท่อหน่อยวัยรุ่นน่ะจะไปขับแบบ
ท่อเดิม
ท่อเดิมมันก็ไม่ได้เหมือนแบบมอไซค์อ่ะขี่บิ๊กไบค์ขี่ท่อเดิม
อันนี้คือพี่ยังวัยรุ่นอยู่
มันไม่เร้าใจใช่
อ๋อก็คือเอาง่ายๆว่า stage 2เนี่ยใส่ท่อ แล้วก็โยนไฟล์
โยนไฟแล้วกรองอากาศด้วย
ใส่กองแล้ว stage 3ทำอะไร
ใช่ stage 3เปลี่ยนเทอร์โบ
เปลี่ยนเทอร์โบ
เปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนอินเตอร์
อ่า
เพิ่มเติมขึ้นมา add-on ขึ้นไปตรงนั้น
คือส่วนใหญ่เนี่ยที่ Scirocco ทำเนี่ยคือเขาทำถึง stage ไหนกัน3หรือ4
ส่วนมากก็มี2 3กันที่ทั่วๆไปนะ4จะมีน้อยคันเพราะว่า4มันคือทำเครื่อง
อ๋อแบบลูกเงี้ยเหรอก้าน
ซึ่งเราคิดว่า ลูกก้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ซึ่งการที่เราจะทำ stage 4เนี่ย มันต้องผ่าเครื่องไงซึ่งผมในความคิดผมนะ เราจะใช้งานในชีวิตประจำวันอ่ะมันอาจจะไม่ทนทานเหมือน
มัน เป็น daily use ไม่ได้แล้ว
ใช่อะไรอย่างงี้เพราะแรงม้า
คือเอา ไว้ดันอย่างเดียว
ใช่ stage 4อ่ะต้องมีประมาณ400-500แรงม้าอะไรอย่างเงี้ยกับเครื่อง 2,000 ซีซีผมว่ามันเยอะนะ
อ๋อ
จากเครื่อง standard 200แรงม้า
อ่า ตอนนี้กี่แรงม้าครับพี่
แล้วทำ ตอนนี้ก็ประมาณ300กว่าแรงม้าครับ stage 3บวกก็คือ
300
ของผมจะมี up bi-turbo ด้วย
อ๋ออันนี้ก็คือเป็น3บวกแล้ว
ใช่ครับ bi billet แต่ง
แรงม้าอยู่ประมาณ300กว่าแรงม้า
370
370อันนี้คือเป็นโยนไฟล์หรือไปจูนมา
ใช่ครับ เป็นจูนแบบว่า custom เลยครับคนไทยจูนเลย
ก็คือขึ้น dyno เลย
ขึ้น dyno จูนเลยครับที่ GT Garage เลยพี่ตี้จูนให้เลยจูนเครื่องจูนเกียร์หมดแล้วสับเกียร์ตุบตับตุบตับเลย
อ่าฮะ อ๋อ โอเคพี่งั้นเดี๋ยวเอางี้คือแบบหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยมึงโม้เปล่าวะ370เดี๋ยวพาผมไปนั่งหน่อยดีกว่า
ได้จัดไป
โอเค โอเคทุกคนนี่ตอนนี้เรามาอยู่ในรถแล้วนะนี่เอ้ยพี่คันนี้แม่งเป็นภายในดำด้วยเหรอวะฮะ
ใช่ภายในดำจะมีน้อยนะส่วนมากจะเป็นภายในน้ำตาลกัน
อ๋อเออเห็นส่วนใหญ่คือแบบรถสีขาวก็จะเป็นภายในน้ำตาลอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่แต่คันนี้เขาเจ้าของคนแรกเขาสั่งมาเป็นภายในดำไง
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็เลยเป็นดำดุสีแดงก็แดงแป๊บ
และ อันเนี้ยเป็น Scirocco ปีอะไรพี่
คันนี้เป็นปี 2013 ครับสังเกตง่ายๆคือ
ไหนไหน
minor change นี่เป็นหัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์ ตัวเหลี่ยมตัวยาวเขาเรียกกันตัว minor change แล้วเกียร์จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเกียร์พัง
อ๋อ อ๋อคือก่อน minor เนี่ยชอบมีปัญหาเรื่องเกียร์
ใช่ มีปัญหาเรื่องเกียร์มาถึงเนี่ยต้องซ่อมเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า แต่พอเป็น minor แล้วเนี่ยคือเขาพัฒนามาแล้ว
ใช่พัฒนามาแล้วจะ
อ่าฮะแก้ระบบเรื่องเกียร์
ใช่ครับ พัฒนาเรื่องเกียร์
ปีอะไรนะขออีกทีคันนี้
2013 ครับผม
2013คือ Scirocco โฉมแรกออกปีไหนพี่11
2000
10ป่าวะ
มันมีตั้งแต่ 2009 ก็เห็นนะ
อ๋อ
ใช่
แต่ปัจจุบันโฉมไอ้ body ตัวเนี้ยมันก็ไม่ผลิตแล้วปะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ยังไม่มี gen ใหม่ออกมานะ
เออมันยังไม่มี gen ใหม่แต่ผมไปเคยดูคลิปไม่นานนี้ก็แบบว่าจะมี gen ใหม่ออกมา
ใช่
อ่าฮะ
แต่มันไม่เข้าไทยคือประเทศไทยไม่ได้นำเข้าแล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นรถนำเข้า
ไม่ใช่คันนี้คันนี้เป็นรถศูนย์
อืม
แต่ประเทศไทยไม่ได้นำเข้ามาแล้วของใน gen ของ Scirocco
อ่าฮะ
อย่างพวกก๊อปอะไรเงี้ยมันก็มี grey market นำเข้ามาอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ถ้าอยากได้อาจจะต้องเป็น grey market อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
grey market ก็คือผู้นำเข้าอิสระ
อ่าฮะ
ครับผม
ท่อแม่งพึมพึมด้วยนะลองเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
เสียงแบบทุ้ม
เฮ้ยมีอะไรเนี่ยไอ้บอกเวลาด้วยเนี่ย
ๆ <laughs> นาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุก
เออ
อันหนึงจะเป็นวัด boost อีกอันหนึงจะเป็นวัดแบตที่ผมต้องใส่วัดแบตเพราะอะไรเพราะผมไม่ค่อยได้ขับบ่อย ผมจะได้รู้ว่าแบตเริ่มไม่ดีแล้วนะต้องชาร์จก่อนอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ อ๋อ แต่ตั้งแต่ที่เข้ารถพี่มานะพี่ผมรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยฟิล์มแม่งมืดชิบหายดูทุกคนนี่ให้ดูหลังคาเนี่ยที่เป็นซันรูฟยังมืดเลยอ่ะคือ
ติดหมดเราเป็นคนกลัวแดดไงกลัวเดี๋ยวผิวเสีย
ใช่เปล่าดูทรงแล้วไอ้เก็บเด็กแน่เลยคันเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวผิวเสียเดี๋ยวผิวเสีย
<laughs> โคตรมืดเลยทุกคนเนี่ยอะ
แอร์จะได้เย็นแอร์เย็นเพลงเพราะเนี่ย
นี่ เห็นไหมดูฟิล์มนะเดี๋ยวผมเปิดกระจกดูดิแม่งมืดชิบหายติดฟิล์มเบอร์เลยเนี่ยพี่
อันนี้รอบคันจะเป็น 80 บาน่า 60 ครับ ส่วนซันรูฟเนี่ยจะเป็น 80
อ๋อฮะตอนนี้ก็รถติดนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่เขาซัดให้ดูเลยดีกว่า
นี่คันนี้มีอันนี้ด้วย Cruise Control ครับ Cruise Control นี่
Cruise Control คืออะไรครับพี่
Cruise Control คือไว้ล็อกความเร็วในของรถของใครอ่ะ จะไม่มีมาแต่ผมเอาไปซื้อใส่เพิ่ม
อ่า อ่าฮะ อ๋ อ
Cruise Control แล้วก็พวกไฟนี่ไฟเห็นไหม
อ่า
นี่นะสีแดงตอนกลางคืนมันจะเห็นชัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
อ่า
insert ภาพตอนกลางคืนให้
นี่พูดเหมือนแบบว่าโอ้โหเป็นคนตัดเองเลยนะ
นี่
นะ
แน่นอนไฟส่องท้องส่องเท้าไฟประตูอะไรก็มีเดี๋ยวค่อยดูกันตอนกลางคืน
แต่คันนี้คือพิเศษที่แบบว่าภายในเป็นสีดำ
ใช่
ใช่ไหมก็คือภายในมันสั่งได้ปะ
แล้วแต่ว่าเขาจะชอบสีไหนก็สั่งได้นะตอนซื้อคนซื้อคนแรกอ่ะเขาสามารถเลือก custom ได้
นะ อ๋อ คือ ผมถามนิดนึงว่าคือปกติเนี่ย Scirocco เราจะไม่เห็นแบบว่าที่เป็นสีแดง
ใช่
คือรถเนี่ยเอาจริงๆคือตั้งแต่ผมไม่เคย ไม่เอาเป็นว่าไม่เคยเห็นรถสีแดง เคยเห็นคันหนึ่ง
อืม
แล้วก็คันพี่เห็นสองคัน
ในไทย ในไทยผมว่ามีสีเนี้ยที่เป็น standard โรงงานนะผมว่ามีไม่กี่คันส่วนมากก็จะเป็นรถทำสี
อ่า แต่อันเนี้ยเป็นสีแดงแท้
ใช่ครับ
โรงงาน
มาจากโรงงานเลยไม่ใช่รถกลับสีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบเล่นรถแบบ
อ่าฮะ อ๋อแล้วทำไมรถมันถึงน้อยอ่ะสีแดงมันถึงน้อยอ่ะ
คือผมว่าด้วยความแบบว่าสีมันสีฉูดฉาดไงคนที่เขาซื้อแบบเขาก็กลัวโอ้โหสีมันจะแรงไปหรือเปล่าแต่เราชอบสีสดใสไง
อืมอืม อ๋อ
โดดเด่นท้องถนนเวลาขับไปไหนมาไหนเงี้ย
อ่า
โอเคคันนี้รถเรา
อ๋อโอเค
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เอ้ยแต่มันก็เป็นจุดเด่นไปนะเพราะว่าสีแดงเนี้ยเผื่อแบบไปกับกงกับกิ๊กอะไรเงี้ยฟิล์มมืดขนาดนี้
ไม่มีครับผมคนรักครอบครัวครับโสด
ผมไม่ได้ว่าพี่เลยผมไม่ได้ว่าพี่เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูตอนที่คันนี้ซัดตึงดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแรงขนาดไหนนะทุกคนแต่คงก็แบบว่า350ม้าก็โคตรแรงอยู่นะ
<laughs> 370
370เออโอเคเดี๋ยวรอซัดอ่ะเอาคันหน้าเลยบวกเลย
เฮ้ยใจเย็น
คือแบบว่าถ้าสมมติเจอคันนี้บนทางด่วน ดันได้ปะ จะเป็นแบบว่าโมโหไหมแบบว่าเอ้ย
โอ้ย เราก็ไม่ได้แรงถึงแบบหัวแถวหรอกก็พอแบบไปวัดไปวากับเขาได้ไม่ได้อายแบบใครอะไรอย่างเงี้ยพอไหวพอไหว
อ๋อ ก็คือยังไม่เคยเสียโลโก้ให้ใคร
<laughs> ก็มีโดนบ้างแหมรถเราก็เน้นใช้งานบางคนแบบทำเต็มมาเลยแต่แบบว่าใช้งานแบบในชีวิตประจำวันอาจจะไม่
<laughs> ไม่เหมาะ
ใช่ผมแบบไม่ชอบสไตล์นั้นชอบแบบ
แต่อันนี้คือ
daily use คือเราไปไหนมาไหนไม่ต้องแบบจอดฮัลโหลรถสไลด์ไม่ใช่มันไม่ใช่สไตล์เราไง
อ่า อันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะ
แอร์เย็นเพลงเพราะใช่
อ่าไม่มีปัญหาจุกจิก
ใช่ระบบ
ใช้งานได้
ไฟฟ้าใช้ได้หมดนี่ Scirocco จะมีอย่างหนึ่งกดปุ่มตรงเนี้ย พวงมาลัยจะหนักเบาปรับได้ด้วย3ระดับนะแต่ที่ไฟมันกระพริบเนี่ยเพราะผมเปลี่ยนโช้คแต่งมาแล้วแต่
อ่า
การปรับเนี่ยพวงมาลัยยังหนักยังหนืดอยู่เพื่อให้เรามั่นใจสมมุติเราจะขับความเร็วสูงเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ่า
โอเคใช้ได้
โอเค
เดินทางไกล106 107 108เงี้ยแช่ได้เลยนะไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องความร้อน
อ่าฮะโอเคจัดไปเดี๋ยวรอดูใกล้ถึง จุดที่ทุกคนรอคอยแล้วครับผมไปดูกัน เอาแล้วเพื่อนๆใกล้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยตอนนี้เราก็รอถนนโล่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่พร้อมยังพี่ขอแบบบูทบูทบูทแบบบูทชนกำแพงตุ้มเลยนะ
เอ้ยบ้าไม่ใช่อันนี้เรา test บนถนนปิดนะครับนึกถึงความปลอดภัยเป็นหลักใช่
เป็นถนนปิด ใช่ก็คือแบบ อยากให้ทุกคนได้รู้เสียงว่าแบบเอ้ยเสียงเป็นไงเครื่องดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เฟี้ยวๆนี่นี่นี่พร้อม โค้งกันหนึบปะเนี่ยพี่ฮะ
มันก็พอได้นะไม่แบบเฟียวฟาวเท่าไหร่ก็รถ
อ่า
บ้านๆเนี้ย
รถบ้านๆ daily use นะครับเออ โอ้ย มันมี quick shift ไหม
มีนี่
shifter มีใช่ป่ะ โอ้มันแบบมันปูดมันเหมือนแบบมันมีเทอร์โบใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันเป็นเครื่อง2,000เทอร์โบ
เออมันแบบว่ามันปูดปูดปูดเลยเมื่อกี้ เนี่ยเอาเรื่องนะ อันนี้ change เกียร์โอ้ย เออ แรงแรงแรง อันนี้ยังอัดไม่สุดด้วย
ใช่รถมันเยอะครับ
ใช่รถมันเยอะยังอัดไม่สุดนะครับ ก็แบบเรียกว่าแบบอารมณ์แบบหอมปากหอมคอที่แบบว่า
ตืดตาร์
ก็คือดันได้แบบว่าพอถูไถแบบไปกับเขาได้
ใช่นักเลงนะเขาเรียกอะไรนักเลงสามเกียร์
นักเลงสามเกียร์แบบปืนเราเล่นแรงต้นพอนะครับ
นี่เสียปุบปับปุบปับ backfire backfire
โอ้ยเหี้ยล้อเอียดเลยอ่ะ โอ้ยล้อฟรี คือช่วงล่างอันนี้มันทำมาหมดแล้วใช่ไหมโช้คเชิร์ก
ใช่
แล้วเวลาซัดมันต้องปิดแอร์ป่ะพี่
ปิดแอร์ปิดแอร์เดี๋ยวมันพัง
อ๋อแอร์พัง
ใช่เดี๋ยวคอมแอร์พัง
แอร์พัง อ๋อ
อันนี้ก็จูนเกียร์มาแล้วด้วยเอา stage ตึบตับตึบตับ
อ่าฮะ อ๋อ stage ตึกตับเลย
สับนี่ตึบตับตึบตับเลย
แรงอยู่นะแรงอยู่นะคือแบบคันนี้แม่งโดนมากอะทุกคนต้องบอกว่าแบบโดนมากนะครับ
ในกล้องมันอาจจะแบบส่งแบบ
ดูไม่แรง
ส่งภาพแบบแรงดึงไม่ถนัดอะไรเงี้ยต้องมาสัมผัสเอง
อะไรอย่างงี้ ใช่ต้องมาแบบเอ้ยมาลองด้วยตัวเองถึงจะรู้ใช่ไหม
อ่า ใช
แต่คือมั่นก็แรงดึงมันถามว่าดึงไหมมันดึงนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่แบบว่าเราอยู่ข้างนอกกันดีกว่าก็ประมาณนี้นะ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราแบบว่ารีวิวไปแล้วนะครับรถคันนี้ก็ใช้เวลาแบบว่ารีวิวค่อนข้างนานมากๆหลายชั่วโมงนะครับก็จาก test drive ให้ดูแล้วแบบว่ารีวิวให้ดูแล้วว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง stage อะไรบ้างนะก็เดี๋ยวถามหน่อยพี่แล้วเห็นแบบว่าเฮ้ยคันนี้แบบ พี่แบบจะปล่อยอยากให้ทุกคนดูแลต่อ
ใช
ใช่ป่ะ
่
อ่าฮะแล้วทีนี้คือแบบรายละเอียดเป็นไงพี่ถ้าสมมุติว่าคนสนใจ
ก็ตั้ง ราคาไว้ประมาณ1.4 ล้าน
1.4 ล้าน
ใช่
1.4 ล้าน
1.4ใช่อะ
ก็คือให้ตามนี้
ใช่ให้ตามนี้เลย
อ่ะฮะต่อรองได้เปล่า
อ่ะก็คุยกันได้ถ้าสมมุติว่าอยากลดหย่อนอะไรก็เรื่องของงบประมาณเราไม่พอก็
คือสมมุติอ่ะพี่งบผมไม่ถึง 1.4 ว่ะ
ถอดได้อ่ะถอดได้ก็ราคาก็ลดหย่อนไปใช่ก็มาคุยกันว่าจะถอดอะไรบ้าง
ถอดของได้เดี๋ยวมาคุยกัน ได้ แต่ก็คือ 1.4 ล้านกำตังมาได้สเปคนี้เลย
ใช่
อ่าฮะประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าคนสนใจติดต่อได้ทางไหน
ติดต่อได้เลย ติดต่อที่
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์ 0846462425 ครับผม
อ่าฮะก็ติดต่อเป็นเบอร์พี่เลยใช่ไหมครับก็จริงๆต้องบอกว่าคันนี้นะทุกคนทรงมันสวยมากๆแล้วก็แบบผมชอบมากๆนะจริงๆถ้าสมมุติว่า
ใช่ครับ
ผมก็อยากได้เหมือนกันว่ะผมบอกตรงนะครับแต่ก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้หรือว่าเฮ้ยแบบโดนใจคันนี้นะสีแดงที่เป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับก็ สามารถทักพี่เขาไปได้เลยเบอร์ตามเมื่อกี้นะครับก็เบอร์เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้นะทุกคนก็เอาเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ยังไงคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องของเรานะครับ Wheel Addict นะครับพิกัด ทางบ้าน EP 2 กับรถ Scirocco ที่เป็น4ล้อนะทุกคนก็ถ้าใครมีพิกัดรถสวยๆหรือว่าเฮ้ยแบบเป็น4ล้อ2ล้อสวยๆหรือแบบอยากจะให้ผมรีวิวนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Wheel Addict นะครับเพจ Wheel Addict นะส่งพิกัดรถคันนั้นมาให้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปถึงที่นะทุกคนก็ยังไงฝากไลค์แชร์ Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ